ค่ะวันนี้มาอยู่กับช่อง WSF2 นะคะ วันนี้มาอยู่กับ map อะไรไม่รู้ผมอ่านไม่ออก แต่ ผมเล่นมาสักพักแล้วแหละ เนี่ย จน คือแบบจนชนะ 28 ตาเลเวล 5 เก็บเงินได้เท่านี้ map นี้ไม่มีอะไรมาก มันจะเป็นหมวดๆไปเดี๋ยวผมค่อยอธิบายนะครับ โอเค แตก โหมดที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นั่นก็คือโหมดโหวตแล้วให้เรามาสู้กัน อย่างเช่น ผมโหวตน้องน้องโหวตผม แล้วมันมีกันสองคน แล้ว น้องทุกคนโหวตเราทั้งสองคน เราก็ต้องมาสู้กัน ใครชนะก็กลับไปที่นั่งที่เดิมแล้วก็โหวตใหม่ แค่นั้นแหละจบ ทุกคนอาจจะไม่เข้าใจก็ดูไปนั่นแหละ
ดูการเล่นไป
ไอเขียวกับไอผู้หญิงถูกโหวตแล้วก็ไอผู้หญิงไอเขียวชนะ โอเคเหลือกันสองคน ไอเบคอนชนะแน่เลย ถ้าไอเขียวเป็นงี้ต่อไปมันก็ทำอะไรไม่ได้นะ10หรือเสมอวะ ไอ้นุไอเบคอนชนะ ต้องอย่างนี้สิ โอ้ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่ดำเหมือนเดิม เมื่อไหร่จะได้สักทีนะ ไอ้ท่าเนี่ย จะมาใส่กับพี่ดำแต่มันคงน่าจะไม่เข้าเลยนะ ซื้อท่าอะไรดีนะ โอเค มาละ Murder แน่เลย Murder โอเค Murder คือโหมดที่คนหนึ่งจะเป็นฆาตกรแล้วยิงคนไปให้หมด แล้วจะมีการประชุมกันแล้วให้โหวตแล้วใครโดนโหวตเยอะสุดคนนั้นจะโดนฟ้าผ่า แต่ถ้าเป็นฆาตกรด้วยพวกเราก็จะชนะแต่ถ้าเป็นคนดีก็ เสียใจด้วย คนที่ถูกโหวตนะ อ้าวชิบหาย ใครอ่ะดูไม่ออกเลย ดูไม่ออกเลยอ่ะ ใครอ่ะเบคอนเหรอ เบคอนเหรอ ไม่ใช่เบคอนแล้ว ใครวะ ใครเดี๋ยวดูก่อน โอ้โหแม่งไม่ใช่เบคอน มันไม่ใช่เบคอนเบคอนมันไม่ได้เป็น มันนั่นแบบเป็นไอคนที่อยู่ตรงนั้นน่ะ เอาโหวตกูหาพ่องมึงอะ มึงโดนไป4โหวต นั่นแหละ โหวตกูทำไมมึงโดนไปซะ ไอ้นั่นด้วยก็โหวตกู มึงโดนไปซะ มึงตาย นั่นแหละโอ้ เอามันเป็นเหรอเนี่ย อู้ชนะอีกตามา มาหมวดต่อไปเป็นหมวดอะไร อยากได้โหมดหนึ่งนะ โหมดที่ฮิตฮิตอะ แต่ยังไม่อธิบายตอนนี้ เริ่มเกมก่อนมาโหมดอะไร โหมดอะไรโอเคโหมดนี้ก็คือใครได้ปืนปุ๊บก็ยิงคนหนึ่งอย่างนี้ไง เหลือ2คนก็มาฆ่ากันแค่นั้นแหละ มีโหมดปิดไฟด้วยนะ ใช้ได้ โอ้ ไม่นะไม่ ยิงกูหาพ่อมึงอ่ะ ไอชิบหายกูขอให้มึงไม่ชนะไอชิบหายพ่อมึงตาย โอเคครับ <coughs> เสียงดังไปหน่อย
อะไรเนี่ย
<laughs> กูขอให้มึงอย่าชนะแล้วกัน ไอ้คุย
ต้องแพ้
มึงไม่ชนะแน่นอนนั่นแหละ บางอาจมายิงตัว บางอาจมายิงท่านคนนี้งั้นหรือ
ไม่รอดลัก
โอเค
รู้ไหมว่าเด็กกับใครอยู่
ผมเลเวล4เองเหรอ เฮ้ยตอนแรกเลเวล5ไม่ใช่เหรอ กลับมาเลเวล4ได้ไงวะ มีคนไทยด้วยแต่ไม่คุยแล้ว ไอ้เขียวมึงเอาใครมา เอ้า <laughs> โหมดนี้ก็คือเป็ดกับห่าน จะมีคนหนึ่งลุกขึ้นแล้วก็ไปเดินที่ หลังคนหนึ่งแล้วก็ถ้าหยุดหลัง คนไหนก็
ค่ะกัน
ใช่นั่นแหละ มีแค่นั้นแหละมาใครลุกขึ้น อยู่ดีๆไอ้เขียวลุกขึ้นมันก็มาฆ่าเราเฉยเลย แต่ไม่ได้เด็กหรอก เบคอน เบคอนไหนเลือกใครไม่ได้เลือกฉันยังเลย เอ้ยตรงนี้เหลือ2คนเองเหรอ ใครลุกขึ้นคนข้างๆเราเลย ชิบหาย แล้วทำไมต้องเลือกเราด้วยไอ้ควายจังไรกูขอให้มึงอย่าแพ้เอ้ยกูขอให้มึงแพ้กันไอ้ควาย ไอ้สารนั่นเร็วอยู่ดีๆก็มาเลือกกูเฉยเลือกเพื่ออะไร เพื่อ ซื้อเก้าอี้ก่อนดีกว่า เก้าอี้ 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 เก้าอี้อะไรสีเหลืองโอเค อีกทีนึงก็ยังไม่ได้เลย เก้าอี้สีเหลือง เก้าอี้ ดูตี้มันจะไปยังไงต่อ9 นาทีแล้ว อีกสัก2ตาก็ได้
มีเวลาเหลือเฟือ
อ้าวมันชนะเฉยอีขวยโถเอ้ย
ได้จังหวะ
โอเคมาต่อ โหวตอะไรอ้อโหวต มึงแล้วกันอ่ะ มึงอยากชนะ บอกเลยมึงอยากชนะ เอาไม่โดนด้วย กูโหวตมึงอ่ะ มึงอยากชนะ อ้าว ไอ้นี่ลุกขึ้นเฉย อ่ะ ทำถึงตาตูเมื่อไหร่แล้วก็ตูเตกเนี่ย อ้าวไม่ลุกขึ้นอีกทำไมต้องเป็นไอ้นั่น ไอ้นี่โดน มึงแพ้ไปซะเองควาย แพ้สมาโอเค ไม่มีใครให้โหวตละ โหวตไอ้นี่แล้วกัน สมใช่ไหมสม นั่นแหละ ดูตีใครจะชนะ เอ้ยลืมดูเก้าอี้เลย โอเค มันมองไม่เห็นอยู่แล้วปะ <laughs> อะไร นั่นแหละ โหวตมันต่อ สู้กันไป นั่นน่ะ เดี๋ยวเก็บตอนท้ายก็ได้ไม่เป็นไร เก็บตอนท้ายก็ได้ไม่เป็นไร นั่นแหละ แต่จะชนะหรือเปล่างั้นแหละ มา เสมอ ไอ้นั่น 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 ใครได้ โอเค ได้อยู่ แป๊ก มาดูก็มาชมเก้าอี้ก่อน เก้าอี้ก็สวยนะเนี่ยเก้าอี้ก็สวย เนี่ยไม่โดน โอเค เก้าอี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยเลเวล5โอ้ ชนะ30ตาเป็นไง พวกกระจอก ยำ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  ใจเย็น โอเคตอนนี้ตอนสุดท้ายละ โอ้โหไม่โดนซับอ่ะอ้าว ชนะครับโอเค คลิปข้อมีเพลงเท่านี้นะครับบ๊ายบายวันนี้3คลิปนะ